โอเคสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เราเจอกันอีกแล้ววันนี้วัน พุธที่27 กันยายน 2566คันนี้รถคิงคันที่เพิ่งทำกลับบ้านไป เนื่องจากคันนี้กลับบ้านไปแล้ว เจ้าของบอกว่ามีน้ำมันหยดใต้เครื่อง ก็เลยให้เจ้าของเช็คให้ก็บอกว่าหยดมาจากน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ แล้วก็ไฟกันล้มไม่ติด เนื่องจากเราทำให้แล้วไม่ติดพอไปถึงเขาไม่ติด เราก็เลยว่าจะไปดูให้เขาแต่เราก็ไม่มีเวลาไปดูเราก็เลยตัดสินใจเรียกรถตู้ให้ไปยกกลับมา รับผิดชอบ <coughs> มาแก้ไขเช็ค ตรวจแล้วเบื้องต้นก็คือ น็อต ถ่ายน้ำมันเกียร์ไม่สนิทก็คือไปพันเทปพันท่อเยอะไป มันก็เลยเข้าไม่สุด ก็คือเวลาไขเข้าไปเนี่ยมันรูดเทปพันท่อออกมันเลยพอเทปพันท่อมันก็มาย่น มันก็เลยไม่สุดมันเลยทำให้มีน้ำมันซึมแล้วก็ไฟกันล้ม สายสวิตช์ปลั๊กหลุดแล้วก็ไปแตะโครงก็เลยทำให้ฟิวขาดแล้วก็เลยไม่ติดก็จัดการให้เรียบร้อยเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่ เปลี่ยนฟิวให้ใหม่ติดระบบไม่ได้ต่ออะไรผิดพลาดแค่สายที่ของเดิมอ่ะมันเป็นของเดิมรถซึ่งเราไม่ได้ไปเปลี่ยนปลั๊กเพราะเราเห็นว่าปลั๊กมันเสียบของมันอยู่มันของเดิมปกติ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไม่ปกติก็ใส่ใช้งานไปวันดันหลุดโดนเฟรมก็แก้ไขเรียบร้อยน้ำมันน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ เอาไงลูก
ด้วย
น็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ก็ ถอดออกมา ลองน้ำมันถอดออกมาก็ให้ ไขกลับเข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยตอนนี้หลังจากที่เราเทสทดลอง มาหลายวันดูน้ำมันหรือกระดาษแผ่นเดิมก็ไม่มีหยดแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับวัยรุ่น ส่วน อะไรยังไงบ้างไปดูคลิปกันนะครับ แจ๋ว สวัสดีครับวัยรุ่น เจอกันอีกแล้ววันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 คันนี้เพิ่งจะกลับบ้านไปเมื่อไม่นานมานี้เอง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพิ่งจะกลับบ้านไปได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์คันนี้คือรถคิงคันที่เพิ่งที่เราเปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนแฮนด์ ใส่วัดโวลต์ ไล่ระบบไฟใส่ของแต่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใส่ soft clutch ไปคันนี้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วส่งกลับบ้านไปปึ๊บ เจ้าของโทรกลับมาบอกว่ามีน้ำมันหยดใต้เครื่อง เจ้าของโทรกลับมาบอกมีน้ำมันหยดใต้เครื่อง พอน้ำมันหยดใต้เครื่องแล้วเราก็เลยบอกว่างั้นเบื้องต้นพี่รบกวนพี่เช็ด ให้สะอาดแล้วพี่ดูให้ผมหน่อยว่ามันมาจากไหน คราวนี้เขาก็เช็ดตามปกติก็โอเคเขาบอกว่ามันหยดมาจากตรงช่วงน็อตน้ำมันเกียร์ ตรงช่วงน็อตน้ำมันเกียร์แล้วพอคราวนี้เขาไปลองขี่ ไฟสปอตไลท์ไฟกันล้มดับไม่ติดที่เราต่อไปให้ที่เราไล่ระบบให้ใหม่ต่อให้ใหม่ใส่ฟิวส์ใส่รีเลย์อะไรต่อให้ใหม่ ไม่ติด เราก็เลยเดี๋ยวจะไปดูให้ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเวลาไปดูให้เขาเนื่องไม่มีเวลาออกข้างนอกเลยเราก็เลยตัดสินใจว่าไปยกรถกลับมาเราก็เลยจ้างรถตู้ให้ไปยกรถกลับมา พอยกรถกลับมาเราก็มาไล่เช็คไล่อะไรดูเรียบร้อยน้ำมันเกียร์น็อตน้ำมันเกียร์ เนื่องจากน็อตน้ำมันเกียร์เราพันในเทปพันเกลียว เยอะไปหน่อย พันเทปพันเกลียวเยอะไปหน่อยแล้วมันพอไขเข้าไปมันไม่สุดแล้วเราคิดว่ามันสุด มันก็เลยซึมออกที่น็อตน้ำมันเกียร์เราก็จัดการเมื่อคืนนี้เราก็จัดการ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออก ดึงเทปพันเกลียวออกแล้วก็พันใหม่แค่รอบสองรอบแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ตอนนี้ใส่แน่นเรียบร้อย ก็ จะหยดอีกไหมไม่รู้เดี๋ยวเราต้องมาวอร์มเครื่องแล้วเอากระดาษรองแล้วก็มาทิ้งไว้ดูว่ามันจะหยดอีกไหมส่วนไฟสปอตไลท์กันล้มไฟกันล้มที่มันไม่ติดเพราะว่าเราเช็คไปแล้วว่าฟิวมันขาด พอฟิวมันขาดเราก็เลยมาไล่หาสาเหตุดูเรามาเจอเมื่อคืนเรามาเจอตัวนี้ ก็มาเจอปลั๊กตัวสวิตช์ปิดเปิดเมื่อวานเนี้ยเราที่เรารื้อมาสายตัวนี้มันหลุดสายขั้วนี้มันหลุดแล้วมันก็ไปแตะเฟรมแล้วมันก็เลยทำให้ช็อตฟิวขาด ตอนนี้เราต่อกลับไปเรียบร้อย คราวนี้เรามาดูว่าจริงไหม ตอนนี้เราใส่ฟิวให้เรียบร้อยปั๊บเปิดสวิตช์มา ทุกอย่างมันเปิดได้ใช้งานได้แล้วปกติ ปิดไปปิดเปิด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  ตอนนี้เราจะให้ดูว่ามันช็อตจริงไหม ฟิวตัวนี้ไม่ขาดนะฟิว main เมื่อวานนี้มันมา ดูใกล้ๆเดี๋ยวได้ดู ปึ๊บไม่ต้องกลัวเรา safety ไปแล้วสายตัวนี้มันหลุดพอมันหลุดแล้วปุ๊บสวิตช์ปิดเปิดมันก็ไม่ติดแล้วสายตัวนี้มันไปโดนเฟรมดูนะ เห็นไหมไฟช็อตโป๊ะ ฟิวตัวนี้ก็จะขาด เห็นไหม เห็นไหมฟิวมันขาด เราก็เลย ทำการเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลั๊กให้เปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่เดี๋ยวต่อสายใหม่ ต่อสายใหม่ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวต่อสายใหม่เดี๋ยวเราใส่ฟิวก่อน เราฟิวเก่าใส่ก่อน ปั๊บ อ้าวอันนี้ฟิวขาดเหรอ ฟิวตัวนี้ขาดเหรอ
เอาไปไว้ชนกันทำไม
เอาฟิวตัวนี้ขาด เดี๋ยวฟิวตัวใหม่ฟิวตัวใหม่ แล้วพอเปลี่ยนฟิวตัวใหม่ก็เสร็จจบก็ ไอตัวไฟกันล้มเดี๋ยวเราทำปลั๊กตัวนี้ให้ใหม่ให้มันแน่นหนาไม่หลุดเพราะเนี่ยมันอันนี้มันเป็นปลั๊กเดิมปลั๊กเดิมที่มากับรถเราก็เลยเห็นเป็นปลั๊กเดิมมันไม่มีอะไรก็เราเลยไม่ได้ไปแก้ไปอะไรมันแต่คราวนี้เรารู้แล้วว่ามันหลุด ก็เดี๋ยวเราทำปลั๊กใหม่ให้ นะติด เหมือนเดิมปกติแต่ถ้า ไปอยู่หน้า นี่ตรงนี้ก่อนอันนี้คือฟิวที่เราทำไว้คือของไฟสปอตไลท์ซ้ายกับขวาแยกกันถ้าเกิดตัวหลอดไฟชุดโคมหลอดไฟอ่ะตัวหลอดไฟมันช็อตมันจะขาดตัวสองตัวนี้ก่อนแต่ถ้า ไอสายเมนหลักช็อตมันจะขาดฟิวจะขาดตัวไฟไอฟิวเมนตัวนี้ไปดู เดี๋ยวเราจะถอดฟิวว่าถ้าเกิดสมมติฟิวขาด โป๊ะข้างซ้ายดับ ติดฟิวขาด ข้างขวาดับ เราทำสวิตช์ให้ไม่ต้องกลัวทำฟิวให้อันนี้จบไปเรียบร้อยเรามาไล่หาสาเหตุเจอเรียบร้อยเดี๋ยวเราทำการแก้ปัญหาเราก็คือเราต้องมาทำปลั๊กกันใหม่ตัวนี้เพื่อให้มันไม่หลุดอีกส่วนไอ้ตัวนี้น้ำมันจะหยดอีกไหมเดี๋ยวเราต้อง สตาร์ท warm เครื่อง โอเคสวิตช์ปิด เปิดปิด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 เปิดเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้เลย แล้วเรา warm เครื่องไป เบื้องต้นตอนนี้น้ำมันไม่มีหยดที่น็อตแล้ว หลังจากเรา warm เครื่องคราวนี้เราจะเอากระดาษ อันนี้อะไรเนี่ย การประปานครหลวงใบระงับการใช้น้ำชั่วคราว คุณค้างชำระค่าน้ำมา37 เดือน เป็นรวมเป็นเงินทั้งสิ้น78 บาท 30โอ้ ช่างเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอากระดาษขาวรอง ไว้ใต้ตรงช่วงน็อตน้ำมันเกียร์ เอาอันนี้ทับไว้ ดูเพราะเราต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นไม่รู้เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาลองดูว่ามันจะหยดไหมใส่กระดาษขาวจำกระดาษขาวไว้ว่ากระดาษขาวไม่มีรอยน้ำมัน แต่มันจะมีน้ำมันที่พื้นไม่รู้จะซึมใส่กระดาษเปล่าแต่เอาเป็นว่าถ้ามันหยดมันก็จะเป็นดวงเป็นดวงเป็นดวงก็คืนนี้มาดูกัน กันล้ม ก็ยังโอเคปัญหามีแค่นี้เดี๋ยวทำปลั๊กให้ใหม่นะครับวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นสวัสดีตอนเช้า วันนี้เช้าวันที่25เช้าวันจันทร์ที่25เวลา 7:05 น.เรามาดูคันนี้กันต่อ มาลุ้นกันว่ากระดาษจะมีรอยน้ำมันไหม เฮ้ยกระดาษมันยังไม่มีรอยน้ำมัน โอเคเดี๋ยววันนี้เลิกงาน bye bye กลับมาลองสตาร์ทไปขี่ warm สตาร์ท กันอีกทีหนึ่งว่าแล้วกลับมาจอดดูว่าจะมีน้ำมันกันอีกไหมนะครับวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่น ตอนนี้ก็ 17:56 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นหลังจากเมื่อเช้าก่อนออกไปทำงานเราก็ไปส่องดู คันนี้ วันนี้เราก็เลย จะ มาดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าจะมีน้ำมันหยดไหมถ้าไม่มีเราจะสตาร์ท warm เครื่องไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาลุ้นดูคืนนี้กันอีกหนึ่งที ว่าจะยังมีหยดไหม มาดูกัน เบื้องต้นไม่มีกระดาษยังขาวสะอาดอยู่เหมือนเดิม ไอ้ที่เห็นน่ะมันเป็นรอยน้ำมันจากพื้นไม่ใช่น้ำมันหยดลง เบื้องต้นก็ยังขาวสะอาดดีเหมือนเดิม เดี๋ยวเราลอง warm เครื่อง ให้น้ำมันมันหมุนเวียนทำงาน เช็คไฟ เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวเรา warm เครื่องดู warm เครื่องไว้ หลังจากเรา warm เครื่อง ไปแล้วเราก็จะปล่อยมันไว้ต่อไปแล้วคืนนี้มาดู ว่าจะมีน้ำมันหยดอีกไหมอันนี้หลังจากเรา warm เครื่องก็ ดูกันอีกทีว่า หลังจากดับเครื่องแล้ว น้ำมันยังไม่มีนะครับ ยังไม่หยดยังไม่หยด ไฟก็ยังใช้งานได้ปกติโอเคแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมา เช็คที่กระดาษกันอีกหนึ่งทีนะครับวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นวันนี้ก็ วันอังคาร ที่26วันนี้วันอังคารที่26กันยา2566ขณะนี้ก็เวลา 20:35ตอนนี้เวลา 20:35คันนี้ ก็เตรียมตัวกลับบ้านได้ น้ำมันไม่มีหยดอีกแล้ว น้ำมันไม่มีหยดอีกแล้ว สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟแก้ให้เรียบร้อย โอเคสวิตช์ไฟแก้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้เรามาประกอบ เก็บงานได้ก็เดี๋ยวเราจะสตาร์ทวอร์มเครื่องกันอีกสักหนึ่งครั้งแล้วก็ คืนนี้สักเที่ยงคืนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าน้ำมันจะยังหยดอยู่ไหม โอเคแล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับจากดินเนอร์บ้านแม่เรามาดูกันอีกหนึ่งทีถ้าคืนนี้ไม่หยดก็ประกอบเตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้วันที่27 กันยายน 2566ขณะนี้เวลา 6 โมงเย็น หลังจากเมื่อคืนเมื่อวานเราก็เช็คไปแล้วอันนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งทีว่าน้ำมันยังกระดาษจะมีน้ำมันหยดไหม กระดาษไม่มีน้ำมันหยดแล้วนะครับก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลย วงสวิตช์ไฟเก็บให้ยึดทำให้ใหม่เรียบร้อย ไม่หลุดแล้ว เปิดสวิตช์ on มา เปิดปิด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  เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด เรียบร้อยสตาร์ทตั้งหนึ่งที โอเคเรียบร้อย เตรียมตัวกลับบ้านได้ มารับกลับบ้านได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วงานแก้คันนี้ โอเคครับวัยรุ่น